นี่นะมันจากอันนั้นนะไป
ครับสวัสดีครับผม TC Channel นะครับ ตอนนี้มาที่บ้านของคุณยายอุ่น เจอใครเอ่ย สวัสดีครับคุณยาย
อ้าวมา
สวัสดีครับ
อืมสวัสดีค่ะ
ช่องนะ
ลุงแหวง
สองหก
สวัสดีครับสวัสดี
สองพลวะ
ช่องไหนน้อยเนาะ
สองช่องหนูนากับผมนี่แหละ
สอง หนูนา
อ๋อหนูนา
หนูนากับหองอัน
Channel กับ TC Channel
หนูนา
หนูนา Channel
หนู
ไม่
บอก
นาพาไปดู
เรียบร้อยก็เลยไม่มา
หนูนาพาไปดู
ครับหนูนาพาไปดู
แต่วันนี้ไม่ได้มาดูไปดูอะไรไม่รู้
หนูนาพาไปดูบอก
อ้าว
ห้อง
ลุงแหวง
ครับสวัสดีครับสวัสดีรอบสวัสดี
มาถึงเมื่อวันไหนเนี่ย
มาถึงวันนี้แหละครับ
อ๋อถึงวันนี้เนาะ
อืม
ลมเพลมพัด
อ๋อคิดถึงยายเนาะเลยมาเนาะ
บุญพามาบุญ
อ๋อครับ
เขาเห็นว่าเขาจะทำบุญกันเลยมา
โอ้ยบ่บุญพามาเห็นไม่ได้บุญกันละไม่ได้มาหายายเนาะโอ้ยมันมีตุ
<laughs> ยายเป็นไงยายรู้สึกดีเป็นรู้สึกยังไงยาย
เออยายก็ดีอยู่หันแล้วยายก็
ดีใจ
เป็นบุญจังได้เห็นหน้ายาย
คนดีใจ คนดีใจเพิ่นเห็นลูกชายเพิ่นดีใจเนาะ
บุญพามาจังได้เห็นยายอุ่นนะ บุญหลายกระจังได้พ่อบุญหน่อยกับพ่อได้เห็นเนาะ
บุญหลายจังเห็นหน้าบุญพม่าจังเห็นเจ้าตี
นางเอก
ครับ
อืม
แล้วมาคราวนี้ลุงแหวงจะอยู่ประมาณกี่วันนะครับเนี่ย
ครั้งนี้อ๋อมาอยู่ไม่กี่วันหรอก
ครับ
มาเอาบุญเสร็จก็กลับแล้ว แล้วจะกลับมาใหม่อยู่ ไป
มาร่วมบุญกฐินหรือยังไง
มาเนาะ รวมบุญกฐินไปมา
อ๋อ
ยายว่าเขาอยู่หลวงบุญกฐินนำลุงพลอันสุดท้ายปัดละมุ
สุดท้ายเนาะ
เอาสุดท้ายเหมือนกัน
วัดป่าไม้
กลับมาเทียแรกบ่ได้เอาเทียสุดท้ายเนาะ
ครับครับครับบ่
อืม
ครั้งแรกไม่ได้ก็ยกสุดท้ายก็ยังดีเนาะ
เป็นหยัง
อืมก็ล้นไปเสียละ
เอายอดบุญ
ม
ยอดบุญียอดที่เก้า
FC หลายท่านเขาบ่นคิดถึงลุงแหวงอยู่นะ
คิดถึง ขอบคุณนะครับที่เป็นห่วงขอบคุณมากๆที่เป็นห่วง
ครับ เพราะว่า
อยู่ดีมีแฮงครับอยู่ไม่ดีแฮงวันคนยืนครับนะ
เขาเข้ามาคอมเมนต์เขาบอกว่า
จริง
ลุงแหวงหายไปเลยแล้วก็
หายไปเลย
ไลค์ก็ไม่ได้ไลค์
ไลค์ก็ไม่ได้ไลค์คลิปก็ไม่ได้ลงครับ
คลิปก็ไม่ได้ลง
อืม
แล้วเป็นเพราะสาเหตุอะไรถึงไม่ได้ลงคลิปไม่ได้ไลค์เลย
มันก็งานมันเริ่มมีเนาะเริ่มมีงานเข้าเนาะ ปกติเราก็ทำนั่นทำนี่ก็ไม่ค่อยถ่ายกับเพื่อนเขาเนาะ
ครับ
ถ่ายไม่ค่อยถ่ายเยอะ เอาไปมาก็เลยนึกขี้ข้านมัน
เอาแล้วลุงแหวงก็ไปทำธุรกิจส่วนตัวกับแฟนใช่ไหม
นึกขี้ข้าน เอาธุรกิจเป็นธุรกิจส่วนตัวก็เลยไม่ได้ทำนะ
เห็นว่าช่วงหลังๆเนี่ย
ปกติก็ไม่ได้ทำนั่นทำนี่ถ่ายอะไรเราถ่ายแบบเฉพาะกิจเนาะ
เอาก็ทำหันทำนี่ก็ ตัวไม่ได้อันนั้น
ถ่ายเฉพาะกิจ
บ่
ไม่ได้ถ่ายเยอะยาย
ก็เลย
ก็ว่าเอ็ดดอกไม้เอ็ดพี่สั่งก็ถ่ายหมดแล้ว
เพราะว่าปกติเนี่ยเพื่อนๆเขานะเขาทำอะไรเขาจะถ่ายยายแม้ตรงนี้เขาจะถ่ายแต่ผมมันไม่ถ่ายผมไม่ถ่ายแบบนี้ผมถ่ายไม่เป็นนะ
ก็เลย ก็เลยแบบ
ครับมันก็เลยว่าต้องนั่งคุยอย่างเดียวนะ
คือมาถ่ายคนกันเองนี่มันมีความรู้สึกว่ามันยังไงเนาะเขินๆยังไงอ่ะ
มันก็สบายดีเราได้ถ่ายคนนั้นคนนี้สบายดีคือเราไม่ต้องพูดต้องปากนะยาย
ครับ
ครับเราได้คนดูเยอะเป็นพันเป็นหมื่นเราไม่ต้องปากแค่คำนะยายมาถ่ายคนนั้นคนนี้สบาย อันนี้ต้องว่าเอาเองเหนื่อย
ครับ
ก็เลยว่ามาเยี่ยมเอาดีกว่ามาเยี่ยมมายามเอาเนาะ
อ๋อ
มาเยี่ยมมายามเอา แต่ถ้ามันได้อยากให้ทำเดี๋ยวก็กลับมาทำใหม่แล้วดูก่อนดูด้านเราว่า
แล้ว ครับครับ
ให้เพื่อนๆก็ทำเนาะเพื่อนเขาเยอะแล้วแหละ
ก็มาทำช่วงนี้ก็กกอกก็ไม่มีอะไร
เพื่อนเขาเยอะหลายช่องนะ
เออแม่
แต่ว่ามันไม่ค่อยมีเหตุการณ์อะไรที่แบบจะให้ถ่ายอะนะ
ไปแล้วเด้อ
แม้แต่ว่าไอ้พวก
ครับ
แม่ป่านบ่มือแล้วบ่แม่ป่าน
ไอ้ การไอ้
เออ
ขายอะไรต่างๆผมก็ไม่ได้ขายอะไรเนาะ
อืม ครับ
ก็ให้เพื่อนๆให้ชาวบ้านเขาทำกัน แล้วก็อนุเคราะห์เขาเปิดกว้างให้เพื่อนนะ หลายๆอย่างหลายเหตุผลก็เลยใจกว้างกัน ให้เพื่อนๆก็ได้ทำเหมือนเราเต็มที่นะให้ก็ได้ทำเต็มที่แล้วก็ติดตามดูอยู่ห่างๆเอา
อืม
ก็ยังไปมาอยู่
แต่ว่าความจริงถ้าไปอยู่ที่บ้านก็สามารถทำคอนเทนต์ได้ที่บ้านอยู่
ทำได้อยู่
ก็ยังสามารถทำได้ แต่ว่าก็ยังว่าเนาะ
ได้บ่แหวง
เพราะอาจจะไม่สะดวกหรืออะไรสักอย่างเนาะเรา
ตอนแรกก็สนุกเนาะเพราะว่าเขาก็มันมี
อืม
เรื่องให้ทำให้พูดเยอะนะตอนแรกๆหลังๆมามันก็เหม็นมันมีแต่เรื่องนั้นก็เลยว่าหยุดน่าจะดีกว่ากว่าจะมีเรื่องเขาอย่างเงี้ย
ครับ มันมีแต่เรื่องของเราเราก็กลัว FC จะเบื่อเราด้วยนะ
มีแต่เรื่องของเรา
ก็พระชาลยเบิ่งกระดอกเราว่า
ไอเราก็พูดมากพูดเยอะไม่รู้จะไปมีเรื่องใครเปล่า
ครับ อืม
ก็เลยได้หยุดพักนะหยุดพัก
มันไม่ได้ประเด็นเด็ดประเด็นพะโลของพระชาลบะ
ก็
เดี๋ยวจะไปเที่ยวเราจะหาถ่ายที่ท่องเที่ยวให้ดูกันนะ
อันนั้น
ไปเที่ยวหาถ่าย
สถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนะพี่คือแหวงอยู่ที่ไหนนะ
เอาเดี๋ยวก็ยังไม่ได้รถได้รถก่อน
ที่ขอนแก่น
ได้รถแล้วก็ไปเที่ยวหลายๆที่แหละ
อยู่อำเภออะไรนะ
มีรถอยู่ครับนะอยู่เขตขอนแก่นนะครับเขตขอนแก่น
อยู่ในเมืองเลยใช่ไหม
เขตขอนแก่นนะครับ
อืม
เอากลางๆเนาะ
ก็วันนั้นเห็นทางลุงพล
เอามันมีสายอะไรมันดังวะเนี่ยมันดังไหมเนี่ยไกลไปเปล่า
ไป ถ่ายไกล
ดังเนาะ
ดัง เห็นไอ้เขาไปถ่ายเขาไปทอดกฐินที่
ที่
ชุมแพ
ชุมแพครับสว่างนนคูนครับนนคูนได้ปัจจัยทำบุญร่วมบุญทำบุญก็300,000 กว่า
อืม อืม เออแล้วไอ้นั่นไม่ได้ไปกับเขาเหรอชุมแพ
ก็ผมแอบดูผมตามดูแต่ไม่ได้ไปด้วยไม่ใช่ว่าไม่อยากไปอยากไปอยู่แต่มันมีเหตุมีกิจทำให้เราไม่ได้ไปนะอยากไปเด้ถ้าพูดถึงนะ
โอ้ไปแอบดู ครับ อืม อืม
จากใจคืออยากไปร่วมแล้วก็จะได้กลับมาด้วยนะแต่ก็ไม่ได้ไปก็เลย
ครับ อืม
มันหลายอย่างติดเนาะ มันก็เลยไม่ได้ไปก็อยากไปอยู่นะก็เลยไม่ได้ไปก็ตามไปที่กอก
อืม
อย่างนั้น
ก็ยังดี
ครับ
ที่กอก
เพลงเอ้ย
ก็ดูอยู่นะไม่ใช่ว่าไม่ดูนะ ดูตั้งแต่เขาไปดูค้างคาวคนละ
อืม
เป็นสาย
ครับครับ
จนก็ได้ไปกินเลี้ยงนะที่โต๊ะพี่ก็ไปนี่
เป็น ผมไม่ได้ไปขอนแก่นตะกี้นี้ผมไม่ได้ไปมันไกล
แม่บ้านได้ไปไหมอ่ะ
ก็ไปแต่หนูนานะไป
หนูนาไปหนูนาไปเนาะ เห็นในช่องหนูนาอยู่
ฝากอะไรถึง FC ไหม
อ๋อนี่ก็ให้สุขภาพแข็งแรงครับนะแล้วก็ให้แคล้วคลาดโควิดนะ
อ่า ครับ
ครับแล้วก็ ไอ้สู้ครับสู้ให้รอดให้พ้นไปด้วยกันเนาะ
แต่ตอนนี้ก็ยัง ไม่ได้ลงคลิปอะไรเนาะยังไม่ได้ลง
ยังไม่ลงคลิปเลย
แต่อนาคตข้างหน้าก็จะลงอยู่ใช่ไหม
ก็ว่าจะลงจะมาตั้งหลักใหม่เมื่อกี้เลยเสียฟอร์มไปนิดหน่อยจะมาตั้งหลักใหม่ก่อนเสียฟอร์ม
อ่า อืมอืม
จะมาตั้งฟอร์มใหม่ก่อนเดี๋ยวไปปรึกษาทนายก่อน ปรึกษาหัวหน้าก่อน
โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่ให้มาคุยกันในวันนี้เนาะ
โชคดีมีความสุขนะครับ
ไม่ใช่เป็นการสัมภาษณ์นะ เป็นการคุยกันแบบกันเองเนาะ
กันเองนะ
ครับผม ครับ ขอบคุณนะครับ
แต่นี่คือของเบ้าโต
อะไรครับคุณยาย
เบ้าโตพันมาน้ำโนสบาย
ครับ
ไปไหนไปกัน
โอเคครับ
ไหว้
ขอบคุณคุณยายครับ คุณยายอวยพรให้ FC หน่อยคุณยาย
อ้าว โอ้ย
อ่ะ ปิดท้ายรายการเนาะ
มันเกี่ยวอะไรกับยาย
มาเกี่ยวกับยาย
เอาเกี่ยวกับยายดิ ยายอวยพรเก่ง
เอายายเป็นผู้ใหญ่
เอามา
อ้าว <coughs> FC ทุกคนเนาะ สองของอันโนนา
ครับ
แล้วก็สอง
TC Channel
TC Channel บ่
ครับ
เออ วันนี้ก็เฮอมีความสุขความเจริญเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีเด้อ สุขกายพละใจเด้อ เฮอหายโรคหายภัยเด้อ โรคโควิดก็เฮอมันพ้นภัยไปเด้อ
ครับ
เฮอหายไปเบิดทุกโรคเด้อ จะไปหาเงินได้เมือกำ มาหาคำได้เมือกอบ ห่อกินห่อทาน นอนหลับก็จะได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แบนฝ่ามือก็ได้แก้วมณีโชติ โทษหายมีเฮอมาพาน มารหายมีเฮอมาเบียดเด้อ นอนหลับได้เงินพัน นอนฝันได้เงินล้าน คานเข้าสู่กระเป๋าทุกมื้อทุกวันเด้อ คิดต่อเงินก็เงินไหลนอง คิดต่อทองก็ทองไหลหลั่งเข้ามาเด้อ คุณพระศรีรัตนตรัยจงปกปักรักษาคุ้มครอง เฮออยู่ดีมีแฮงตลอดชีพเด้อ อายุยืน 101 พรรษา FC อยู่ภายในประเทศต่างประเทศก็อยู่ทั่วโลกก็ดี สาธุ
ครับ สาธุครับ
อ่ะ ต่อ
ยายก็โชคดีมี